มันถึงขั้นที่ผมแบบเล่นซีนนั้นไม่ได้ ถึงขั้นแบบว่าเดินออกไปร้องไห้ มันน้ำตาไหลอะไม่รู้ว่ามันเพราะอะไร คิดจะออกเลย คิดจะแบบไม่ทำแล้ว เราไม่เอาอะไรแล้วทางนี้มัน มันไม่น่าใช่ทางของเราอะครับ แล้วที่ผ่านมาเวลาตั้งกี่ปีเราเราทำไปทำไม ผมชอบร้องเพลงกับพ่อมากตอนเด็กๆจนจนพ่อเสียไปอะ สวัสดีครับ ผมมาร์คพูม พัสนันท์ธนโชติสกุลวงศ์ครับ รับบทเป็นกล้าจากซีรีส์ WAR OF Y ครับ ก่อนเข้าวงการอยากทำอาชีพอะไรล่ะครับ ไม่เคยคิดอย่างอื่นเลยครับ นอกจากเป็นนักร้อง เพราะว่าตั้งแต่เด็กๆเนี่ยผมชอบร้องเพลงกับคุณพ่อ เหมือนแบบคุณพ่อปลูกฝังมาว่าเราร้องเพลง ผมชอบร้องเพลงกับพ่อมากตอนเด็กๆจนจนพ่อเสียไปอะตั้งแต่ตอนนั้นผมป ห้า ได้มั้งครับ ที่พ่อผมเสีย แต่ก่อนหน้านั้นคือ ผมร้องเพลงกับพ่อทั้งที่พ่อแบบนอนอยู่บนเตียงแบบป่วยอย่างเงี้ยผมมันมีความสุขที่ได้ร้องเพลงครับ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังอยากเป็นนักร้องอยู่นะครับ มันเป็นสิ่งที่เราฝันมาตั้งแต่เด็ก เป็นสิ่งที่เราชอบมาตั้งแต่เด็ก ทุกวันนี้ก็ยังชอบมันอยู่ ถ้าคุณพ่อยังอยู่อะครับ ผมก็อยากบอกพ่อว่าขอบคุณนะครับที่ปลูกฝังอะไรอย่างนี้ให้ แล้ว เราดันชอบมันขึ้นมาจริงๆครับ เริ่มเข้าวงการบันเทิงได้ยังไงอะครับ จริงๆแล้วมันต้องย้อนกลับไปนานมากๆ ตั้งแต่สมัยผมแบบประถมเลย คือตั้งแต่ประถมเนี่ยผมเป็นเด็กประกวด cast โฆษณา cast อะไรต่างๆ พวกนี้มาตั้งนานแล้ว แต่ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จหรอกครับ ตอนนั้นก็มีได้บ้างไม่ได้บ้าง จนมาครั้งหนึ่งที่ได้เข้าประกวดรายการหนึ่ง train มาอยู่สักประมาณ สองสาม ปีได้ครับ ถึงได้ออก ซิงเกิลในฐานะดูโอไม่ได้ประสบความสำเร็จขนาดนั้นนะครับ จนตอนนั้นเราคิดแล้วว่าแบบเฮ้ยเราทำมันมาตั้งแต่เด็กแล้วมัน ไม่เคยประสบความสำเร็จเลยก็ คิดจะออกเลย คิดจะแบบไม่ทำแล้ว เราไม่เอาอะไรแล้วทางนี้มัน มันไม่น่าใช่ทางของเราอะครับ ทำไมยังไม่ถอดใจเหรอ ถ้าจะผมพูดตรงๆเลยผมผมเสียดายตัวเอง ผมเสียดายความสามารถที่ตัวเองมี คือเราไม่ได้บอกว่าเราเราเก่งนะ เราสามารถทำมันได้โหอย่างเก่งอย่างดีเลย เราไม่เคยคิดถึงตรงนี้ แต่เราแค่รู้สึกเสียดายว่าเรามีความสามารถตรงนี้ทำไมเราถึงต้องโยนมันทิ้งไปล่ะ แล้วที่ผ่านมาเวลาตั้งกี่ปีเราเราทำไปทำไม คำถามมันอยู่แค่ตรงนี้เลยครับว่า แล้วเราจะเหนื่อยเพื่ออะไรถ้าเราจะโยนมันทิ้ง ช่วงเวลาก่อนที่จะต้องไปเริ่มมันจริงๆอ่ะเป็นช่วงที่กลับมาลุยกับมันใหม่อีกครั้งหนึ่งไอ้ตรงเรื่องความสามารถด้านร้องเต้นเนี่ยมันสามารถดึงกลับมาได้อยู่แล้ว เพราะว่า มันเป็นพื้นฐานที่เรามีอยู่แล้วตั้งแต่เด็กอะเนาะแต่สิ่งที่มันดึงกลับมาไม่ได้เลยคือเรื่องรูปร่างช่วงนั้นคือมันไม่ได้จริงๆ เตรียมตัวกับเรื่อง วอลวายยังไงเหรอครับ จริงๆแล้วมันเป็นความกดดัน อย่างนึงเลย เพราะว่าที่ผ่านมาอย่างที่บอกว่า ผมไม่เคยเล่นเป็นตัวหลัก อีกหนึ่งจุดที่มันไม่เหมือนคนอื่นก็คือเรื่องการแสดงแล้วก็เรื่องหุ่นที่ตีคู่กันมาเลยว่าเราต้องดูแลทั้งคู่อ่ะมันเลยเป็นความกดดันที่ ค่อนข้างที่จะหนักมากๆสุดท้ายแล้วมันก็คือการดูแลตัวเองที่ผมทำขึ้นขึ้นมาทั้งการออกกำลังกายให้มันมากขึ้นแค่นั้นเองมันก็เลยแบบว่าค่อยๆลดลงมา พอเรื่องประเด็นหุ่นมันลดลงไปเนี่ยมันก็จะมีประเด็นเรื่องการแสดงที่มันเข้ามาต่อคือเราก็ไม่ได้ว่าเราเล่นดีเราไม่เคยมั่นใจในการแสดงของเราเลยแต่ยังโชคดีที่การเตรียมตัวของเรื่อง War of Y มีการเวิร์กช็อปเราเวิร์กช็อปกันมานานมากประมาณ เจ็ดแปด เดือนได้ที่เวิร์กช็อปกันด้วยกันมากับ นักแสดงทุกคน ซีรีส์วายเรื่องแรกรู้สึกยังไงเหรอ มันเป็นถือว่าเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งเลยเพราะปกติแล้วที่ตัวผมเคยดูเงี้ยตัวผมก็จะเคยดูแค่ เออหนังทั่วไปซีรีส์ทั่วไปเราต้องกลับมาศึกษามันใหม่อีกหนึ่งครั้งว่ามันมีความแตกต่างยังไงตอนนั้นอ่ะแอบเครียดแต่พอได้เข้ามาเวิร์กช็อป มันก็คือซีรีส์เรื่องหนึ่งผมรู้สึกว่าเสน่ห์ของซีรีส์วายมันคือความซับซ้อนของตัวละครความสัมพันธ์ของตัวละครสองคนที่มาอยู่ด้วยกันความหลากหลายของมันนะครับผมว่าอันนี้เป็นเป็น เสน่ห์ที่น่าดึงดูดเลยนะที่จะ ให้คนเข้ามาดูซีรีส์วายมากขึ้นนะครับ ผมชอบตัวละครกล้านะครับ เพราะว่าลักษณะนิสัยใจคอเนี่ยมันค่อนข้างคล้ายตัวมาร์คภูมิมากๆเหมือนเป็นแบบว่า ถ้าเรียนห้องเดียวกันคือเป็นเพื่อนอยู่กลุ่มเดียวกันนะครับเออว่ามึงเก่งมากเลยกูนับถือมากเลยตรงเนี้ย แล้วกูก็ชอบมึงตรงที่ มึงตัดสินใจอะไรยากๆได้ ได้ดีอ่ะ กูว่ามึงเป็นคนที่ ทำตามหัวใจได้เก่งดีว่ะ มึงเก่งมากเลยเว้ย ชอบซีนไหนเป็นพิเศษในเรื่อง War of Y นะครับซีนที่ชอบที่สุดจริงๆน่าจะเป็นซีนกล้าไปเจอครอบครัวเป็นสิ่งที่เราไม่ไม่ได้เจอมานานที่ได้เจอครอบครัวครบๆอะครับ พอต้องมาเล่นซีนที่ ได้อยู่กับครอบครัวมันรู้สึกมันมันเติมเต็ม ตรงจุดที่เราไม่มีมันมานานมากๆแล้วครับ มันถึงขั้นที่ผมแบบเล่นซีนนั้นไม่ได้ ถึงขั้นแบบว่าเดินออกไปร้องไห้มันน้ำตาไหลอะไม่รู้ว่ามันเพราะอะไรมันมันคงมันไปสะกิดสักจุดหนึ่งเป็นจุด sensitive ของเราอะ War of Y ให้อะไรกับคนดูบ้างเหรอครับจริงๆแล้วผมไม่รู้หรอกว่า มันให้อะไรกับคนดูอะแต่สิ่งที่ผมได้รับมามันคือความสนุกมันคือความตื่นเต้นมันคือการปรับเปลี่ยนในการใช้ชีวิตบางอย่างในชีวิตของผมจริงๆอะแล้วผมก็คิดว่าสิ่งที่ผมได้รับเนี่ยผมว่าคนดูก็น่าจะได้ในส่วนนี้เหมือนกันครับเพราะท้ายที่สุดแล้วอะครับผมก็คือคนหนึ่งที่ดูเรื่องนี้เหมือนพวกคุณแหละครับ ยังไงก็ฝากติดตามชมซีรีส์เรื่อง War of Y ตอน Y Idol ด้วยนะครับผมทุกวันอังคารนะครับสามทุ่มทาง AISPLAY เท่านั้นครับ